สวัสดีครับผม บินซาวนะครับผม บินซาว พี เอ ชลบุรีนะครับผมอำเภอหนองใหญ่นะครับผม ครับมันนี้อะไรกำลังเขาเนาะครับเนาะเร่งครับผม เร่งส่ง เบิร์ดนี่ครับหมดนี่ให้ทันสิ้นเดือน เอ็น เทค มาอยู่กับผมสี่ชุดเนาะครับเนาะ กำลังจะร่วมรางสองแผ่นเนาะครับเนาะเป็นสี่ channel นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์สอง สองเครื่องแล้วก็บินซาวเนี่ยเป็นแบรนด์ของผมเองอันนี้ส่งมาซ่อมเสียนะครับทำ ทำขายตอนเมื่อสี่ สี่ปีที่แล้วนะครับบินซาวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย ไฟติดไฟค้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ส่งมาแก้ครับผม แล้วก็จะประกอบ อ่าอีกหกเครื่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่า นั่นแหละประมาณหกเครื่องนะครับผม ภายในสิ้นเดือนนี้ต้องจบนะครับผม รอนานการช่าง heatsink นะครับ อันนี้จะเป็นแท่น สี่จุดสอง นิ้วนะครับเป็นสอง Channel จะเป็น สี่พัน บิตนะครับผม ตัวนี้เป็นสี่ Channel สอง Channel แล้วก็สี่ Channel นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสอง Channel ธรรมดานะครับผม ของกำลังเข้าครับผม เอาลูกพี่จัดให้ จัดเต็มให้เลย คาปานะครับคาปาที่ผมใช้จะเป็น คาปาสัมว่านะครับผม พรีเมียมเลยครับ ร้อยโวลต์หนึ่งหมื่นไมโครฟารัดนะครับผม ครับผมหม้อแปลงครับผม สิงอันนี้จะเป็นไอของตัวเล็กไอเครื่องพันหกร้อยวัตต์นะครับ อ่ะไดจะเป็นไดบิด ไดบิด นะครับหม้อแปลงมาครบแล้วครับขอเวลาอย่างเดียว ไม่เกิน อ่าไม่เกิน เดือนนี้ครับเสร็จแน่นอน นะครับผม ครับผมรอรับได้เลยนะครับคุณลูกค้า ครับผมสวัสดีครับ